สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้พ้อกับช่องอรุณนาฟาร์มอีกแล้วครับ มื้อนี้มาตามติดครับ ทีมงาน ทีมงานหยังก่อ เปลือกมันล้างบ่ ยโสธรมันหมักยีสต์ครับ โอ้ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส <coughs> อรุณนาฟาร์มก็มาเอานำเพิ่นครับ โอ้ นอนถ่าแต่มื้อเช้าเลยพี่น้อง เอารถมาจอดไว้แต่วันศุกร์ครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ บ่ธรรมดาพี่น้อง ซั่วสิได้ คันเพิ่นเอาไปให้ก็ซื้อเพิ่นโลดเด้อ อย่าไปต่อราคาเพิ่นนะพี่น้อง นอนถ่าอยู่นี่ 3 มื้อแล้วนี่ ไปไหนครับ มื้อแลงคาดว่าสิได้นอนอีกบ่ครับ
นอน
นอนอีก
นอนอีก 2 มื้อ
ว้า ตายห่าครับ
ลูกค้าน่ารัก
ลูกค้าก็โทรมาเร่งนะครับ ของก็บ่ได้นะ อันนี้ออกสองเที่ยวนี่ไปไสครับ คำมันแก้ว ส่งทั่วประเทศบ่ แล้วก็ร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เพิ่นก็มีสองคันเลยพี่น้อง คันหนึ่งครับ คันหนึ่ง มาอ้ายกับน้อง โอ้ย อรุณนาฟาร์มนี่ มันก็เคยมาครับ เที่ยแรกพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ ฝนก็สิตกครับ นี่ ถ้าต่อไปนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอบคุณครับ